สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ยในการเรียนออนไลน์วันนี้ ในการเรียนออนไลน์นะครับ ให้นักเรียนนะครับ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนหมั่นทบทวนนะครับหมั่นทบทวนหมั่นฝึกอ่านฝึกเขียนนะครับ เราอย่าลืมวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่จะต้องฝึกอ่านนะครับ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกทบทวนนะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิม แต่เราจะเรียนวันนี้เราจะเรียนภาษาพาที อ่า ภาษาพาที บทที่เก้า บทที่เก้า บทที่เก้าเขาว่าด้วยเรื่องเกือบไป เกือบไป อ่า ดูปากคุณครูนะครับ ดูปากคุณครู อีกรอบ เกือบไป อ่า เกือบไป แล้วทำไมจะต้องมีใบโบกใบบัว เกี่ยวกับทุกเรื่อง ตัวละครเด่นๆก็คือใบโบกใบบัว อ่า ใบโบกใบบัวทำไมถึงจะต้องเกี่ยวกับคำว่าเกือบไป เราไปดูพร้อมกันเลย หน้าที่ ตอนนี้หน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่เก้าสิบ เปิดไปยังหน้าที่เก้าสิบเอ็ด มีฝูงช้าง มีนายพราน มีพราน อ่า ไม่ใช่ มีพราน มีอย่างเช่น พรานก็คือผู้ดูแล ผู้ดูแลช้างแต่ละตัวหรือผู้ดูแลฝูงช้าง แล้วทำไมจะต้องมีตัวนี้ด้วย เห็นไหม หน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิต หน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิต แผ่แม่เบี้ยพร้อมที่จะต่อสู้ เรามาดูว่าเขาเกี่ยวกันกับใครบ้างเอ่ย เราไปดูหน้าที่ เก้าสิบสอง ก่อน ก่อนเราจะขึ้นเรื่องเหนือเรื่องที่เราจะรู้จัก ก็เราจะต้องรู้จักคำนำเรื่องกันสักก่อน รู้จักคำนำเรื่อง ทำไมครูครับ ผมสงสัย ทำไมจะต้องรู้จักคำก่อน ในกรณีนี้นะครับ ที่เราจะต้องเข้าสู่บทเรียน เราจะต้องรู้จักคำก่อน คำนี้มันอ่านว่าอย่างไร คำนี้มันมีความหมายว่าอย่างไร เหมือนเรารู้จักคำแล้ว เราจะต้องรู้จักความหมาย ใช่หรือไม่ครับ อ่า ถ้าใช่แล้ว เปิดไปยังหน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่เท่าไหร่ เก้าสิบสอง อ่า โอ้ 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 เก้าสิบสอง หนังสือ ตัวหนังสือครูใหญ่มากกว่า อ้าว รู้จักคำนำเรื่อง คำแรก กรอก กรอก อ่า เหมือนแม่ไปไหนเราไปด้วย เราเกาะไปด้วย เหมือนคุณพ่อไปไหนเราก็เกาะไปด้วย เห็นไหมครับ ลูกช้างใบโบกใบบัวก็เกาะไปตามคุณแม่ เกาะตามคุณพ่อ เกาะไปตามนายพราน ไปไหนนุไปด้วย อ่ ต่อมา ขวาง ขวาง ต้นไม้ ขวางบนถนน ต้นไม้ ขวางทาง อย่างนี้ ต้นไม้ล้มทับขวางทาง <coughs> นะครับ ในการนี้ ต่อมา ขี่ ขี่ อีกรอบครับ ขี่ เห็นไหมครับ คนขี่ช้าง คนขี่รถจักรยาน เอาใช้กับคำอื่นได้ไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า ขี่อะไรอีก นักเรียนขี่บิ๊กไบค์ อ่า เราสามารถแต่งประโยคแค่คำว่าขี่ก็ได้ ต่อมา ต้นไม้ ต้นไม้ เราสามารถแต่งประโยคได้ไหม แต่งได้ครับ วันนี้ฉันไปปลูกต้นไม้ คุณพ่อดูแลต้นไม้อย่างสวยงาม อ่า คำว่าต้นไม้นี่สามารถนำแต่งเป็นประโยคที่หลากหลายมืดมากขึ้น อ่า ต่อมา แผ่แม่เบี้ย แผ่แม่เบี้ย แม่งูนี่เจอคู่ต่อสู้นี่ รู้จักว่าเขาจะมาทำร้าย หรืออะไรก็ช่าง สัญชาตญาณของเขา เขาจะแผ่แม่เบี้ยเสมอ ต่อมา ฝนตก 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 อ่า นักเรียนใครใครเคยเล่นน้ำฝนบ้าง ใครเคยเห็นฝนตกบ้าง เช้าวันนี้อากาศดี ฝนตก เบา อ่า ฝนตก เล็กน้อย อ่า เราสามารถแต่งประโยคได้มาก วันนี้ วันนี้คุณแม่ คุณพ่อ พาหนูไปดูงู อ่า อย่างเช่น งูเห่า แผ่แม่เบี้ย อย่างนี้ก็ได้ หรืองูเห่า เจอคู่ต่อสู้ เขาจึงแผ่แม่เบี้ย อย่างนี้เราก็สามารถแต่งประโยคได้หลายรูปแบบ ต่อมาหน้าที่ เก้าสิบสาม เอาคำนี้ก่อน เดี๋ยวเอาคำตัวนี้ก่อน อย่าเพิ่งเอาไปช่องสี่เหลี่ยม เราดูตัวนี้ก่อน คำที่หน้า เก้าสิบสาม ก็คือป่า ป่าส่วนมากที่นักเรียนเห็น ส่วนมากที่เขียว ขจีเขียวที่แบบว่าเป็นธรรมชาติ นักเรียนจะเจอส่วนมาก อย่างเช่น สาธารณะ อ่า พวก อย่างเช่นบึง อ่า อย่าง อย่างคุณครูนี่จะได้เจอต้นไม้นี่ บึงเกียรตินคร อ่า วันนี้ฉันไปออกกำลังกายเจอต้นไม้ร่มรื่นที่บึงเกียรตินคร อ่า นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้แบบว่า วันนี้คุณแม่พาไปเที่ยว พาไปเที่ยวเขาใหญ่ เจอป่าไม้ที่สวยงามอ่าอย่างนี้ก็ได้ วันนี้ฉันไปปลูกป่ากับคุณพ่อคุณแม่ อย่างนี้ก็ได้ คำต่อมาครับคำว่าตก ตก อ่าลองแต่งประโยคดูสิวันนี้ฉันทำของตก วันนี้คุณแม่บอกให้ไปซื้อของ ฉันรีบจึงทำของตก อ่าของตกนี่คำว่าฉันทำของตกแตก ฉันทำของ อย่างนี้ก็ได้ คือประโยคนี้คำว่าแค่ตกเนี่ย เราสามารถแต่งประโยคได้หลายรูปแบบนะครับอ่าต่อมา ลาก ลาก อ่าเห็นไหมครับรูป รูปตัวนี้จะเป็นก้าน ถ้าคุณครูจำได้ว่ามันจะเป็นก้านหมาก หมากเนี้ยมันจะมีนี่ ตรงที่หุ้ม ก่อนจะผลิใบออกมานี่ มันจะเป็นก้านที่ใหญ่มาก คนสามารถนั่งได้ แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ลากฮะเหมือนนักเรียนเนี่ย ไม่อยากยก ยกของ นักเรียนก็ลากของ เนี่ยก็สามารถเต็มประโยคได้เลยครับคำว่าลากอ่าลากของวันนี้ ของหนักเหลือเกิน ฉันจึงลากของอ่าหรือเคลื่อนของก็ได้อ่าต่อมา เห็นรูปผู้ชายไหมครับ แก่งแกร่งอ่าแกร่ง วันนี้ฉันเล่นชิงช้าเพื่อนแกร่งแรงมากเลยอ่าอย่างนี้ก็แต่งประโยคได้เห็นไหมครับ แค่คำคำเดียว ต่อมา ถนน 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 วันนี้ฉันขี่รถบนถนน วันนี้ฉันขี่รถจักรยานยนต์ บนทางถนน อ่า อย่างนี้ก็แต่งประโยคได้ ต่อมานะครับ ต่อมา ให้นักเรียนไปดู ช่องสี่เหลี่ยมสีชมพู อ่าคำแรกคำว่า งู งู ขอ ขอ เพื่อ เพื่อ ฝ่าย ฝ่าย อีก อีก ถึง ถึง ยืน ยืน ถูก ถูก สอง สอง เลื้อย เลื้อย เกือบ เกือบ เงียบ เงียบ ล้ม ล้ม กัด กัด กับ กับ หัน หัน นั้น นั้น เร็ว เร็ว ช่วย ช่วย ด้วย ด้วย หนัก หนัก จู่จู่ จู่จู่ สีดำ สีดำ อะไร อะไร ตกใจ ตกใจ ตัวแข็ง ตัวแข็ง เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ตลอด ตลอด น่ากลัว น่ากลัว ทางลัด ทางลัด ทั้งหมด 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 น่าสงสาร น่าสงสาร พลายมะค่า พลายมะค่า พลายมะปิน พลายมะปิน ต่อมาครับหน้าที่เก้าสิบสี่ อ่า เก้าสิบสี่ เรามาดูซิคำว่าเกือบไป เขาว่าด้วยเรื่องอะไร อ่านไปพร้อมกันเลยนะครับ เกือบไป ฝนหลังฝนตกหนัก พ่อพาพลายมะปริน พลายมะคร่า และช้างพลาย ของเพื่อนบ้าน อีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ ที่ล้มขวางถนน ภูผา ขอไปกับพ่อ พาใบโบก ใบบัว ไปด้วย พ่อกับภูผา ขี่คอ พลายมะปิน มีลูกช้าง เดินตามหลัง ทั้งหมด พากัน เดิน ทางลัด ผ่านป่า เพื่อให้ถึงเร็วขึ้น ภูผา รู้ว่าเพื่อนเพื่อน เดินตามมา เพราะมีเสียง กระดิ่ง ขออภัยครับ เพราะมีเสียง เสียงกระดึง <laughs> กระดึง และเสียง และกระพวน ดังขึ้นตลอด <laughs> ครูขอครูขออภัยนะครับ เพราะมีเสียงกระดึง และกระพวน ดังตลอด หน้าต่อมาครับ หน้าที่เก้าสิบห้า อ่า เก้าสิบห้า เห็นไหม เริ่มจะมีเรื่องอะไรขึ้น แล้วจู่ๆ เสียงโป๊ะเป๊ะ เสียง กรุงกริ๋ง เงียบไป ภูผา หันไปดู เงียบไปนะครับ เงียบไปแล้ว หันไปดู หันไปดู อะไรนั่น อ่า อะไรนั่น งูสีดำ ตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ย ขวางทาง ลูกช้างทั้งสอง ยืนตัวเก่ง ไม่โบกหู อ่า ไม่โบกหูเลย ตัวเก่งแล้วไม่โบกหู <coughs> ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง <coughs> ไม่แกว่งหางคือหยุดชะงัก ไม่โบกหูและไม่แกว่งหาง ต่างฝ่าย ต่างฝ่าย เห็นไหมครับ ต่างฝ่าย ต่างจ้อง กันอยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป <coughs> ใบโบก ใบบัว ตกใจกลัว ส่งเสียงร้อง วิ่ง ชูงวง เข้ามาเกาะหางพลายมะปินทันที โอ้ น่าสงสาร ใบโบก ใบบัว เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่ น่ากลัว จริงๆ เกือบ ไป อ่า โดยสรุปนะครับ <coughs> คำว่าเกือบไปนี้ นักเรียนจำ นักเรียนสรุปได้เลยว่า ใบโบกใบบัวเจออะไรครับ เจองู อ่าเจองูนะครับ เจองู ใบโบกใบบัว หยุดชะงักเลย เหมือนเราเจอนี่ ถ้าเจอนี่ อย่างครูคุณคุณครูเจอนี่ คุณก็จะหยุดชะงักเลยอ่าถ้าเราไม่เคลื่อนที่นะครับ ถ้าเราไม่เคลื่อนที่ อ่า ถ้าเราไม่ทำร้ายเขา เขาก็ไม่ทำร้ายเรา แต่ถ้าอยู่ระระยะไกลนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ระยะใกล้ๆ ยังไงยังไงเขาก็ทำร้ายเราเหมือนเดิม อ่า ด้วยความกลัวใบโบกใบบัวเห็นไหมครับรูปภาพ หยุดชะงักเลย อ่า หยุดชะงัก หูก็ไม่แกว่งอ่า หางก็ไม่ หูก็ไม่อะไรครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่า ต่างฝ่ายต่างจ้องนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมนี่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 คำนี้ อ่า ตรงไหนตกใจกลัว อ่า ตกใจกลัวนะครับ ต่างฝ่ายคือ หู ไม่โบกหู อ่า ส่วนมากช้างจะเป็นเวลาโบกหูเพื่อขับไล่แมลง ไม่แกว่งหาง ไม่แกว่ง หยุดชะงักเลย อ่า เพราะความกลัว นะครับ เรื่องคำว่าเกือบไปนี้นะครับ ก็คือว่าเกือบไปแล้ว เกือบที่จะโดนงูเห่าฉก อ่า ต่อมานะครับ เราอ่านทบทวนเรื่อง ทบทวนอีกรอบนะครับ ให้นักเรียนทบทวนหลังจากดูคลิปคุณครูแล้ว ให้นักเรียนทบทวน ฝึกอ่านนะครับ รู้จักคำนักเรียนก็ต้องรู้จักนะครับ รู้จักในการอ่าน แล้วก็ เนื้อเรื่องที่อ่านมาเมื่อกี้ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทบทวนนะครับ ต่อมาให้นักเรียนเปิด พา ทักษะภาษาเล่มที่สองนะครับ คุณครูก็จะอธิบายให้ฟังก่อน อ่ะ เราไปดูบทที่เก้าหน้าที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับ คุณครูก็จะอธิบายตอนนี้เลยว่า เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง อ่าน และเติมคำตอบตามเนื้อเรื่อง อ่า ตามเนื้อเรื่อง ตามเนื้อเรื่อง เขาจะมีคำอยู่ในช่อง และให้นักเรียนดูคำที่ ไม่อยู่ในช่อง มันเป็นคำที่หายไป นักเรียนก็เติมมาให้ถูกต้องนะครับ เติมมาให้ถูกต้อง เห็นไหมเอ่ย นะครับ เติมมาให้ถูกต้อง โดยอย่างเช่นคำว่า ช้างที่ลากต้นไม้มี จุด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 เชือก อ่าเราก็ไปหาคำศัพท์ที่นักเรียนฝึกอ่านมาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยคำว่าเกือบไปเนี่ย คำไหนหายไปบ้าง อ่าอันนี้ก็เหมือนกันทุกช่องให้ถ้านักเรียนอ่านนะครับถ้านักเรียนอ่านแล้วนักเรียนจะต้องสามารถเติมคำลง ใน เนี่ยเห็นไหมครับจุดจุดที่มันหายไปเพราะเขาจะมีคำให้แล้วนักเรียนก็ดูซิว่าคำไหน อ่าคำไหนที่มันถูกต้องนักเรียนก็เติมลงนะครับ ต่อมา หน้าที่ ยี่สิบหกข้อที่สอง อ่าข้อที่สองนะครับ นักเรียนนะครับให้เขียนตัวเลขเป็นตัวเลขไทย อย่าลืมนะครับเรียนกับคุณครูจะต้องเขียนเป็นตัวเลขไทย ตัวเลขไทยทั้งนั้นนะครับเขียนตัวเลขไทยหนึ่งถึงห้า ในรูปฟุตบอล นะครับรูปฟุตบอลเห็นไหมเอ่ยรูปฟุตบอลอ่ารูปฟุตบอล เรียงลำดับเนื้อเรื่องจากหนึ่งถึงห้าเพราะเขาเตเขาเอาประโยคมาแล้วตัวเรื่องมาแล้ว นะครับตัวเรื่องมาแล้วต่อมา ข้อที่สาม โยงเส้นจับคู่ให้เป็นคำ เห็นไหมเอ่ย อ่า เป็นคำนะครับเป็นคำอย่างเช่นสี สีจะต้องคู่กับอะไรนะด้านด้านข้างอ่าให้โยงเส้น ต่อมา ข้อที่สี่ ของแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายนี้ก็คือ โยงเส้น อ่าโยงคำที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกันพยัญชนะต้นเหมือนกัน อ่า พยัญชนะต้นเหมือนกัน พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นคืออะไร สังเกต อ่าข้อสังเกตคุณครูก็บอกไปแล้วพยัญชนะต้น ตัวไหน ขออ่ะอย่างเช่นขอ ขออะไร อ่าพยัญชนะต้นเหมือนกัน คืออะไร อ่าพยัญชนะต้นก็คือให้ได้ยินโยงเส้นไปทำให้มันถูกต้องพยัญชนะต้นเหมือนกันอย่างเช่นกัด กัดจะต้องคู่กับอะไรเอ่ย อ่า อ่ะอย่างเช่น เงียบ อ่าเงียบไปคู่กับพูดได้ไหม ได้ไหมเอ่ยอ่าคุณครูอธิบายไปแล้วดูซิทบทวน เด็กๆของคุณครูกี้ดูซิว่านักเรียนในข้อที่สี่นี้ จะมีใครทำถูกบ้างเอ่ยอ่า อย่าลืมนะครับ ทบทวนทบทวนบ่อยๆฝึกอ่านบ่อยๆและ อย่าลืมนะครับคุณครูกี้มีตาทิพย์ให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกทบทวนนะครับ ถึงเราจะไม่ได้เรียนด้วยกัน แต่เราเรียนผ่านโลกออนไลน์ คุณครูกี้ก็มีตาทิพย์ขอให้นักเรียนของคุณครูกี้มันฝึกอ่านฝึกทบทวนนะครับ แล้วคุณครูก็จะรอตรวจและให้คะแนน วันนี้ในคาบรายวิชาภาษาไทย ก็หมดไม่ได้ชั่วโมงนี้แล้ว เจอกันในคาบต่อไปนะครับ วันนี้คุณครูกี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ